สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานเครื่อง 3G Pattern Generator and Convertoer กันนะครับ เครื่อง 3G Pattern Generator and Convertoer สามารถใช้งานได้หลากหลาย ทั้งเป็นอุปกรณ์แปลงสัญญาณภาพและเสียง จากดิจิตอลเป็นอนาล็อก หรือจากอนาล็อกเป็นดิจิตอล และยังเป็นอุปกรณ์ช่วยตรวจเช็คสัญญาณภาพอีกด้วย ในที่นี้เราจะมาสาธิตการใช้เครื่อง 3G Pattern Generator and Convertoer ในการตรวจเช็คสัญญาณภาพดิจิตอลหรือพอร์ต HDMI ว่ามีสัญญาณภาพส่งออกให้มาใช้งานหรือไม่ เรามาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะนำสายสัญญาณ HDMI นะครับ ที่เราต้องการจะตรวจเช็คนะครับ ว่ามีสัญญาณภาพปล่อยออกมาหรือไม่นะครับ มาเสียบเข้าที่ฝั่ง HDMI in นะครับ เมื่อเสียบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเปิดสวิตช์ของเครื่องกันนะครับ เพื่อตรวจเช็คสัญญาณภาพนะครับ ว่าถูกส่งมาหรือไม่นะครับ รอเครื่องบูตสักครู่นะครับ จากภาพหน้าจอนะครับ ก็จะมีสัญญาณภาพถูกส่งมานะครับ เป็นนั้นว่าสายเส้นนี้นะครับ มีสัญญาณภาพถูกส่งมาพร้อมใช้งานครับ ถ้ามีสายสัญญาณภาพและเสียงแบบหัว BNC นะครับ ก็สามารถนำมาตรวจเช็คได้เช่นกันครับ เหมือนกับการต่อเข้าแบบสัญญาณภาพดิจิตอลหรือพอร์ต HDMI ครับ โดย BNC in จะอยู่ด้านข้างเหมือนกันนะครับ หลังจากทดสอบเสร็จนะครับ เราก็จะทำการปิดสวิตช์ของเครื่องตรวจเช็คสัญญาณนะครับ และสามารถถอดสายนำไปใช้งานต่อได้เลยครับ หากสนใจการใช้งานฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติม โปรดติดตามคลิปถัดไปขอบคุณครับ